สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สภาสังคมสงเคราะห์ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ มอบโอกาสให้กับคนพิการทุกคนได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ผ่านโครงการเชื่อมคนเชื่อมงานเพื่อคนพิการอย่างยั่งยืนค่ะ ร้อยตำรวจโทดร.มนัส โนนุชประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยนายอนุกูลปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยสมาคมสภาคนพิการทุกประเทศแห่งประเทศไทยและภาคเอกชนลงนามความร่วมมือในโครงการเชื่อมคนเชื่อมงานเพื่อคนพิการอย่างยั่งยืนเป็นการสร้างโอกาสจ้างงานคนพิการให้มีงานทำจริงอย่างยั่งยืนและมั่นคง โดยมอบโอกาสให้กับคนพิการทุกคนได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ สร้างโอกาสทางการงานให้กับคนพิการ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญทางด้านสังคมและเศรษฐกิจ เพราะคนพิการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่มีความสามารถและศักยภาพในการทำงานไม่ต่างจากคนทั่วไป หากได้รับโอกาสที่เหมาะสม การส่งเสริมให้คนพิการมีโอกาสทางการงาน จะช่วยให้พวกเขาสามารถพึ่งพาตนเองได้ มีรายได้เพียงพอในการดำรงชีวิต รวมไปถึงเป็นการส่งเสริมสิทธิความเท่าเทียมในการเข้าถึงโอกาสที่ทุกคนควรได้รับ การมีงานทำทำให้ไม่เพียงแต่ช่วยให้คนพิการมีรายได้ที่มั่นคงเท่านั้น แต่ยังสามารถช่วยสร้างความมั่นใจในตนเอง และเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้อย่างภาคภูมิใจ สำหรับโครงการเชื่อมคนเชื่อมงานเพื่อคนพิการอย่างยั่งยืน จะเปิดโอกาสให้กับคนพิการได้เข้าถึงข้อมูลตลาดแรงงานสำหรับคนพิการที่ครอบคลุมทุกภาคส่วนในสังคม ที่มีความต้องการใช้พนักงานประจำที่เป็นคนพิการ โดยแพลตฟอร์มหางาน Job Fin Fin ค่ะ จะอยู่ในรูปแบบของเว็บไซต์การจัดหางาน และแอปพลิเคชันการจัดหางาน ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้สมัครในปัจจุบัน โดยมีการพัฒนาระบบให้รองรับการหางานที่เหมาะสมกับความสามารถและความสนใจของแต่ละบุคคล ให้ทุกคนได้งานที่ใช่ในรูปแบบที่ง่ายกว่าที่คิด มีรูปแบบงานให้เลือกหลากหลาย ซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสให้กับผู้สมัครได้งานที่ตรงใจ และบริษัทก็ได้คนที่ตรงงาน ซึ่ง Job Fin Fin นะคะได้ออกแบบระบบให้ตอบโจทย์การใช้งานสำหรับทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ใช้งานง่ายค่ะ มีตำแหน่งงานที่หลากหลาย และมีการอัปเดตตำแหน่งงานใหม่ตลอดเวลา มีฟีเจอร์ที่รองรับสำหรับทุกกลุ่ม เช่น ฟีเจอร์สำหรับคนตาบอดสี และฟีเจอร์การใช้เสียงที่จะช่วยให้คนพิการสามารถรับข้อมูลได้ผ่านเสียง ซึ่งฟีเจอร์ทั้งสองค่ะจะช่วยคนพิการหางานได้ง่ายขึ้น ปัจจุบันนะคะมีคนพิการที่ต้องการทำงานประมาณ 800,000 คน มีงานทำมีอาชีพไปแล้ว 300,000 คน ส่วนที่เหลืออีก 500,000 คนค่ะ ก็จะนำเข้าสู่ความร่วมมือในโครงการดังกล่าว
เลยต้องขอขอบคุณท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และก็จ็อบฟินฟินนะครับที่เปิดโอกาสให้กับพี่น้องคนพิการได้เข้าสู่การทำงานที่มีศักยภาพพร้อมที่จะทำงานนะครับ ก็ฝาก ไปถึง องค์กรต่างๆนะครับ บริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ เรามีแอปพลิเคชันแล้วก็อยากให้เปิดโอกาสให้กับพี่น้องคนพิการของเราได้เข้าสู่งาน เพื่อจะได้ดูแล ร่างกายครอบครัวตัวเองรวมไปถึงสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ตัวคนพิการนั้นมีความมั่นคงนะครับ ก็ฝากถึงหน่วยงานต่างๆนะครับ คนพิการมีศักยภาพเปิดให้โอกาสโปรดให้โอกาสคนพิการนะครับ
คนพิการที่มีความต้องการนะครับอยู่ในวัยแรงงานหรือว่าต้องการมีอาชีพอยู่ที่ 800,000 นะครับขณะนี้ มีงานทำมีอาชีพอยู่แล้วอยู่ที่ 300,000 เพราะฉะนั้นอีก 500,000 ก็จะ ภายใต้ความร่วมมือครั้งนี้ครับที่โดย สภากับ จ็อบฟินฟินซึ่งจะเป็นเชื่อมกลางนะครับที่จะขับเคลื่อนให้โอกาสคนพิการเข้ามาได้มีอาชีพมีงานทำซึ่งเรามีศูนย์บริการคนพิการอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับที่จะเชื่อมความต้องการของพี่น้องคนพิการในการที่จะเข้าถึงการมีงานทำจากนั้นก็จะเชื่อมกับระบบนะครับแอปพลิเคชันของ Job Fin Fin นะครับซึ่งต้องขอบคุณสภานะครับที่เป็นโซ่ข้อกลางสำคัญให้โอกาสคนพิการได้มีโอกาสแล้วก็มีงานทำครับ
แอปพลิเคชันเราอะครับเปิดให้ผู้พิการครับสามารถเข้ามาใช้งานได้อย่างฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนบริษัทห้างร้านที่จำเป็นต้อง จ้างงานผู้พิการหรือต้องการผู้พิการไปร่วมงานนะครับก็มาใช้แอปพลิเคชันของเรานะครับในการหาผู้พิการไปร่วมงานได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเหมือนกันครับจริงๆของแพลตฟอร์มอะครับเรามี คัดแยกเป็นพิเศษสำหรับผู้พิการครับมีผู้พิการทั้งหมด7ประเภทนะครับก็สามารถช่วยให้ผู้พิการเนี่ยสามารถมาหางานได้ง่ายขึ้นแล้วก็ บริษัทห้างร้านก็สามารถคัดเลือกผู้พิการเฉพาะแบบทั้ง7ประเภทนะครับที่เหมาะสมกับงานให้สามารถตรงกับงานที่จำเป็นต้องใช้ได้ครับมีพัฒนาแพลตฟอร์มไว้ให้ครับ จริงๆเรายังต้องการเพิ่มของสถานประกอบการนะครับ เราขอจากวันนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับให้ผู้พิการให้สถานประกอบการต่างๆครับตระหนักเห็นถึงความสำคัญและก็ศักยภาพของผู้พิการต่างๆครับให้มาร่วมงานร่วมจอยหาพนักงานไปร่วมงานครับหางานให้กับผู้พิการครับจริงๆเราเริ่มเปิดรับแล้ว